หากรู้ข่าว เจ้าคุณอาจันเทพ ช่วยส่งข่าวด้วยนะเจ้าค่ะ จ้ะ คุณอา
แผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่น ไฟสงครามลุกโชน ทุรยศ อ่อนแอ หรือสิ้นสามัคคี ทหารกล้ากรุงศรีอยุธยา
ขุนทหารอาสาแห่งข้า จงเตรียมตัวให้มั่น วันเคลื่อนทัพสู้ศึก
ทหารกล้ากรุงศรีอยุธยาทุกวันอาทิตย์ ห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง หกนาฬิกาทาง เจ เค เอ็น สิบแปด Top News กี่ครั้ง ไทยเราต้องร้อง มนุษย์ เวียนว่ายตายเกิด ดังชีวิตแหวกว่ายในมหานาที หลายคน ว่ายไปตามกระแส จมดิ่งสู่ก้นบึ้งกิเลส คุณค่าชีวิตคือแค่การมีชีวิต หรือการมีชีวิตที่สร้างคุณค่าเพื่อผู้อื่น แล้วฝั่งฝันชีวิตจะเลือกว่ายด้วยการเบียดเบียน หรือว่ายด้วยการเกื้อกูลแบ่งปัน สยามมหาชนกเพื่อเพื่อนมนุษย์
ชีวิตสำเร็จได้ต้องวางแผนแผนชีวิตที่ดีทำให้ทุกก้าวมั่นใจเริ่มจาก
สุขภาพ การศึกษา เกษียณสุข การลงทุนเราทีมงานมากประสบการณ์มาตรฐานสากล เอ็ม ดี อาร์ ที บริการ In-house Training เพื่อองค์กร
เพิ่มศักยภาพชีวิตคุณด้วยคำตอบจากเรามืออาชีพ
เรียลไพรม์ ไฟแนนเชียล กรุ๊ป หนึ่งในเครือธุรกิจประกันชีวิตชั้นนำของโลก เอ ไอ
ชีวิตดีต้องมีแผน
ตอนเด็กๆฝันอยากเป็นอะไรครับ อยาก